ชุมชนคุณธรรมวัดบึงบวรสถิต ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ถือเป็นตัวอย่างของการอนุรักษ์ พัฒนา สืบสาน รักษา และต่อยอดงานศิลปวัฒนธรรม ให้ชุมชนมีความมั่นคง ยั่งยืน คนมีความสุข ชุมชนมีการดำเนินชีวิตตามหลักศาสนา และวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่ดีงาม
ครับวัดบึงบวรสถิตย์อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้มีการดำเนินการก่อตั้งกันมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานเรามีชุมชนที่มีความเข้มแข็งมีงานประเพณีมีงานอนุรักษ์วัฒนธรรมต่างๆสืบเนื่องกันมาตลอดจนถึงมีสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดบึงบวรสถิตย์ศาลเจ้าเซียงสือไทย ศาลไต้เสียหุกโจ้นะครับตลอดจนถึง ในส่วนของการอนุรักษ์งานประเพณีต่างๆนะครับงานกินเจงานวิ่งควายนะครับในส่วนของ ต้นไม้ลูกมรดกต้นไม้ของแผ่นดินนะครับในโครงการของสมเด็จพระเทพนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตลอดจนถึง ในงานประเพณีอีกหลายๆงานนะฮะที่เราชาวอำเภอบ้านบึงนะครับได้มีความภูมิใจและก็ร่วมกันอนุรักษ์ไว้นะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนงานต่างๆที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็น วัดบึงบวรสถิตนะครับเทศบาลเมืองบ้านบึงนะครับ ตลอดจนถึงศีลธรรมสมาคมนะฮะแล้วก็ ในส่วนของ รอยพุทธบาทบางปะสร้อยนะครับของ อำเภอบ้านบึงของเราที่นี่นะครับเรามีประวัติอันยาวนานนะฮะตลอดจนถึงในส่วนของพื้นที่นะฮะ เขาอ่างช้างน้ำนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ทุกท่านเนี่ยได้ชื่นชมกับธรรมชาตินะฮะก็จะทำให้พวกเราเนี่ยได้เกิดความรักในธรรมชาตินะครับแล้วก็มาที่นี่นะฮะเราก็จะได้ในส่วนของสุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะครับโดยเฉพาะอาหารการกินนะครับ อาหารที่เรามีความภูมิใจนะฮะที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยมากินกันและทุกท่านคงจะรู้จักนะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึง นะครับขนมกุยช่ายขนมจีน นะฮะโดยเฉพาะขนมจีนน้ำยาปูนะครับนะฮะแล้วก็ข้าวแห้งนะฮะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าข้าวแห้งบ้านบึงเป็นยังไงนะครับท่านต้องมาชิมกันที่นี่นะครับแล้วก็ ในส่วนของงานวัฒนธรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของงานวิ่งควายนะครับท่านจะได้ชื่นชมนะฮะกับงานประเพณีวิ่งควายของเรามีควายเป็นจำนวนหลายหลายร้อยนะฮะถึงพันตัวนะครับที่เรามีการสืบสานงานประเพณีวิ่งควายของเรามาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆนะฮะที่ชาวอำเภอบ้านบึงโดยเฉพาะชุมชนคุณธรรมวัดบึงบวรสถิตนะครับได้ร่วมกันอนุรักษ์กันไว้นะครับขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ
นอกจากนี้ทางด้านของงานสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ชุมชนมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทย ชาตรีหัตถศิลป์ ผลิตภัณฑ์เรือจำลองไม้สักทองตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ที่ปัจจุบันเป็นสินค้าโอท็อปชื่อดังของอำเภอบ้านบึง โดยมีจุดเด่น มีความเหมือนจริง สวยงาม ประณีต และใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ยเข้ามาเสริม ทำให้เรือจำลองไม้สักทอง มีคุณค่า และสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ของชุมชนคุณธรรมวัดบึงบวรสถิตในพื้นที่ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ที่เป็นหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือร่วมใจของพลังบวร มาสร้างชุมชนให้มีความสามัคคีและเข้มแข็ง